Finish?
เอาโคตร work
Hey, where is me?
No, no, no อันนี้แบบ very เหม็นเหม็น
Where is me? You know? Where is me?
<laughs> ตาล
You know? Me จริงๆ where?
ได้อะ
Die? What die?
อ้ายหมายิ้ม
ทุกคน I miss me.
ตาลสมัย หมายิ้มตาลสมัย
Me where?
หมายิ้ม
I remember. Charlie, I want the where is baseball?
ไม่มี
Baseball.
โอลี่แป้นบาส
Oh.
บาส don't have
I want.
นู่น
What?
กิน
Huh?
water อะ
สวัสดีค่ะ
ตาลน่ารัก
My name is Tirak. วันนี้ทำอะไรบ้าง กินข้าวยัง You happy? Hand no. Hand no.
ระวังระวังระวัง
Hand. Okay. I want tick. วันนี้ทำอะไรบ้าง How many kilogram? Same. Charlie same. Don't listen. You very sure, you know. But I think your hair made very more sure. You can you underwear? Oh. She don't have underwear. Very sexy. Oh.
Your underwear size what? Maybe I think she เก่งมาก I jealous because she very sexy. Oh. I love me. 뚜루뚜루. Why?
20
20?
20
20%?
No 2 ทุ่ม Take medicine.
อ่า20 20. Oh, no one else.
ทำไม IG
I know now.
มา กามิน
Yeah. Okay. Ah, over?
20
Now over?
20
Ah, okay.
ยืม20
You and me?
ยืม20
20.
When ชาลีเซมเนี่ย
20.
20
20.
20
20.
ยืม20
<laughs>
<laughs> ไม่เข้าใจนะครับ ฟิลเตอร์
Ah, why filter? Ah.
เนี่ยพูดแล้ว
ความผิดหวังมาจนรู้ดี ว่าชีวิตนั้นยากเย็น ไม่เป็นไปตามที่คิด
เนี่ยแหละ
อยากให้มันดีมากแต่จบแบบเลวร้าย
เนี่ย
กลายเป็นกลัว ในความรัก
Don't have filter
แค่จะ เริ่มต้นอีกครั้งก็ทำไม่ได้
very good. If you don't believe me, you ask friend ว่าจริงไหม Don't filter อะ friend like มมมอ่ะจริงป่ะ บอกหน่อย
ทุกคน is just filter and don't filter like me.
Don't filter จริงๆ เห็นป่ะ you ดูเนี่ย Don't filter เนี่ย เพื่อนๆชอบ too much
ไม่เป็นไร
นี่เห็นป่ะโอ้โห ฮู MEFEEL
Okay, different song. What do you want song? More?
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเที่ยว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มีเสร็จตุ้มเล็งแน่ๆเชียวเพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่
Okay, different song. What do you want song? More?
น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเที่ยว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มีเสร็จตุ้มเล็งแน่ๆเชียว ให้มันเต้นไปได้ไง อีเมมันเต้นตัวแล้ว อีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่
อืมเจ็บไหม
오니 끼끼리 끼리 끼
ติกี้ลิกี้
오니 끼끼 how can 오니 끼끼리 끼 리 끼 리 끼리 <laughs> ทุกคนว่าจิวันส่งโอเคโอเคโอเค
อืมกี้
How you like that? 보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 더 지하까지 옷 끝자락 잡겠다고 뻗어봐도
다시 캄캄한 이곳에 light up the sky 네 두 눈을 보며 I kiss you bye 실컷 비웃어
How you like that? 빠빔바 붐 붐 붐. 빠빔바라밤밤 붐. Why don't I?
หืม
How you like that?
เอาดิ เดี๋ยวคน
<laughs>
ตกใจ
How you like that?
หืมอะไรเด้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 
빠라빔 바라 붐 붐 붐.
เปิดมึงบุมบุมบุม
<laughs>
เดี๋ยวคนตกใจเดี๋ยวคนตกใจ ดึกดึก
찰리 many time ตกใจ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
ตกใจ
people ตกใจ
ตกใจตกใจทุกคน
หืม
How can say it?
How you like that ไง
ปลาบิมปลาบุมบุมบุม
บุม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 เว้ย
ปลาบิมปลาบัมบัมบุม Do Don't stop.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 
You know, if you dance alone tonight เนี่ย โดนฉุดได้นะเนี่ย เต้นเต้นอยู่โดนฉุดให้ขึ้นไป แถวนี้มันน่ากลัวนะเพื่อนๆพูดจริงๆนะเนี่ยถ้าอยู่คนเดียวต้องรีบบอกนะไม่ได้นะแถวนี้เฮ้ยจริงๆซีเรียสนะ if alone เนี่ย you don't dance same เข้าใจ
はい。
because if you dance dance นะ you don't วับไปเลยนะ เข้าใจ
はい。
จริงๆ อันตรายจริงๆ
เข้าใจได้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  I'm not alone. I'm together.
dance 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 อยู่ ได้มีภาพ หายแวบไปเลย
탕탕탕으로 양양. 탕탕탕으로 후루후루 후후루루 탕탕탕으로 후루후루루 탕으로. Charlie now calm down. I'm condition good.
What you do? What you do? What you do? Where you at? Oh, you got plan. Don't say that. What you do? Don't say that. What you do? What you do? เข้าใจเข้าใจ
ปวดขา Now you condition good, yeah,
Cool. Yeah.
but <laughs> tomorrow not good sure. อ่ะ นี่
I'm now condition.
your friend, your friend. Hey ตาลนี่อะไรเนี่ย เนี่ย
칙약. 칙약.
and ตึกตึกเย่
No. Before 칙약. 아. เจ็บ
สมน้ำหน้าเข้าใจ
สองน้องนะ
อืม
อังอังทุกคนอังอังทุกคน
โห
ที่รัก
แย่นี่อังโจกึมนะ
No จริงๆเจ็บ
โจกึมนะ
But you why I'm very lang very lang you why don't go? Your pew good เก่งมาก
เออ
My pew.
you น่ะเนี่ย you อัง back ชาลีเนี่ย
อืม
โอ้โห
Now เจ็บ
ไม่เจ็บ
<laughs>
<laughs>
Wait,
โอ้โห you
I'm 10 ang.
อังแรงมากๆ
You too.
you แรงมอ
But like
ไร้คือเลยอะ
กบชอบ because
โคโค Korea say
Korea say?
ไอที่เนี่ย yesterday อย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้โห
주사, 칙야, 아니, 칙야, 칙야, hand, 칙야, 칙야. Yesterday, Charlie and me, 끼레,
Fighting
fighting, 끼렌, 끼 렌.
Fighting man <laughs> ชาลีรู้
찰리, 찰리, 찰 리, 칙 야, 칙야, 디오.
โอ้โห อยู่นี่ เพราะว่า ไม่ผม
I'm sorry, sorry.
อะบอกเลยนะผมตลกตลกเฉยๆนะมันแบบไม่ได้นี่แต่ว่าพูดถึงมันเด้งมาในเฟซอะไรเงี้ย
칙 야.
แล้วเวลาเราเล่นกันอะผมชอบเล่นแบบอย่างนี้ฮะชอบจับหน้าเพราะว่าอันนี้มันจมูกจริงฮะก็ชอบเล่น เล่นหน้ากันแบบแรงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบคนไม่เข้าใจก็จะแบบว่าเครียดมากเลยผมไปดูในเฟซคนแบบโอ้โหด่าเป็นพันคอมเมนต์เลยที่ว่าจับหน้าผมจะบอกถ้าคุณเห็น
จริงๆ PK
ถ้าคุณเห็น
재현
ถ้าคุณ
리플레이 리플레이. 오, 아, no, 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 벅.
โอ้โห
<laughs>
ถ้าคุณเห็นเวลาเล่นกันจริงๆนะโอ้โห
찰리, 아, 찰리,징,
โอ้ย ชาลียอมแพ้ชาลีรู้
뭐, 찰리 PK lose.
เออ
I'm ตกใจ because 찰리 칙 야 เดียว
ไม่แบบ ต่างคนต่างมีไอ้เข็มฉีดยาน้ำเกลือฮะแล้ว
นี่นี่ here. <laughs>
เล่นไงโอ้ยอันนี้นี่ก็เล่นปั๊บปั๊บปั๊บไปมา ผมยอมแพ้ ชาลี I'm lose I'm lose <laughs> because พอผมหันไปมองเข็มฉีดยาคือเพื่อนๆคิดภาพดูว่ามันทิ่มอย่างนี้ แต่มันตั้งอย่างเงี้ยคือเข็มหักคาทั้งในเส้นเลือดโอ้ย
뭐 จริงๆจริงๆ
ตั้งอยู่เงี้ยผมบอกโอ้ยยอมยอมยอมแพ้เลย
근 데 จริงๆ 머리 막
จริงคือแบบไม่ได้ตลกนะคือแบบเข็มมันอยู่งี้เพื่อนๆคิดภาพดิว่าเข็มมันแบบเนี้ยแต่ว่า
yes.
ไปปั๊บปั๊บปั๊บไปไปมามา
<laughs>
เข็มหักตั้งอย่างเงี้ยหักทั้งในเส้นเลือดโอ้โหผมโอ้ยยอมยอม
Why now?
กูด
Now good, but me not good.
เออ
Because
ยอมแพ้เลย
아니, 나는 이거는 나는 혈관이 약해서 주사를 맞다가 혈관이 터졌다. <laughs> เข้าใจ 찰리 유돈 씨.
ฉันมีหลอดเลือดอ่อนแอหลอดเลือดจึงแตกเมื่อได้รับการฉีดยา
จริงๆ ฉีดยานี่
You อ่ะ <laughs> มู
No, อันนี้ different ฉีดยา mistake. But my belly, I'm when they before when hospital every day, every day, every day hard. Hi, สวัสดี สวัสดีค่ะ I'm sorry. <laughs> I'm sorry. <laughs> Oh, I'm so oh, I forget Lee. <laughs> I'm sorry.
ไม่สนแล้ว แก่แล้ว <laughs> สนแบบแก่
ทุกคนทุกคนเข้าใจจริงๆ Many ทุกคน I'm sorry. I'm sorry. Sorry. And me medicine it in room.
ๆอืม You only you อ่ะ
No, you know.
No, only you.
Oh, okay. I go out.
แอร์ด้วย
I go inside. Ah, now soy this hair and this hair and long hair soy. ทุกคน
ใจ เป็น
มีจริงๆ
ของที่ไม่น่าสนใจ
มีจริงๆทุกคน know มี long hair, long hair and before now, maybe I think before 4 year, 3, 4 year before, very, very สวย <laughs> Long hair so cool. Long hair and now hair very different. Different pace. I don't know why. Feel so very different. But some people like my short cut hair like, and some people long hair like.
Up to you. ไม่เป็นไร I'm now try. I'm now try. Maybe this year and December, maybe here. KM, thank you.